สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องโอทีซันเดย์ ทุกคนตอนนี้ก็ โอก็จะมาสอนทุกคนนะคะทำตารางออมเงิน 1,000 บาทนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะทำเองนะคะทุกคน เราจะเก็บตั้งแต่ 1 บาทถึง 5 บาทนะคะ ทุกคนตารางตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ตารางที่เราทำไป 5 บาทแบบนี้นะคะ ทุกคนที่แล้วเราทำไป 500 นะคะ ถ้าเราอยากได้ 1,000 ก็เติมเลข 5 อีก แถวละ 20 นะคะ แล้วเราจะมาสอนทำเก็บตั้งแต่ 1 บาทถึง 5 บาทนะคะ ให้มันได้ 1,000 บาทนะคะ ทุกคนหรือว่าเราจะเก็บประมาณ 5 บาทบวกอีก 4 บาทเป็น 9 บาทนะคะ ต่อวันก็ได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ตัดตัดตัดไปคิดเลขนะคะ ก็ไปทำกันเลยค่ะ
โอเคนะคะทุกคน อุปกรณ์ของเราก็จะมีไม้บรรทัดนะคะ ปากกานะคะ แล้วก็ กระดาษนะคะ1แผ่นนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นสมุดนะคะทุกคน เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาเขียน ว่า ตาราง ออมเงินนะคะ 1,000 บาท อย่างนี้เลยนะคะทุกคน กล้องของเราไม่โฟกัสอะทุกคนมันเป็นยังไงอะ โอเคนะคะ เราก็จะมาเริ่มเขียนตั้งแต่เลข1นะคะ จนถึงเลข5นะคะ ถึงช่องนี้เลยนะคะทุกคน เลข1เราก็จะเขียนอยู่ที่5ตัวนะคะ 3 4 5นะคะ เลข1ก็มีอยู่5นะคะทุกคน เลข2ก็มีอยู่5นะคะ 2 3 4 5เลข2ก็มีอยู่5นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ต่อไปเลข3นะคะ ก็จะมี4นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ ต่อไปนะคะเลข4นะคะ ก็จะมีอยู่5นะคะ ต่อไปเลข5ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน6ช่อง เขียนแบบนี้นะคะ จนลงมาตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นประมาณ 13 แถวนะคะทุกคน 13 แถวเลยนะ 1 ตัวนี้ก็จะ 1 ช่องแรกนะคะ ถ้าเราอยากเอา 1,000 ถ้วนนะคะ ก็จะเป็น อันนี้คือ 1,001 บาทนะคะทุกคน แต่ถ้าเราจะเอา 1,000 ถ้วนก็เอาแค่ 12 ช่องพอนะคะ 1 ตัวแรกก็ไม่ต้องเอาถึง 13 นะคะทุกคน
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้โอก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแต่นี่ก็คือเป็นอันเดิมนะคะทุกคนตัวนั้นเราทำไม่เสร็จนะคะ ก็จะทำแค่1อันนะคะก็จะใช้ได้ตลอดเลยนะคะเพราะว่าที่เราจะเอามาติ๊กนะคะก็จะเป็นดินสอนะคะทุกคนสามารถติ๊กเลขนะคะ ถ้าครบแล้วเราก็ ลบออกได้นะคะทุกคนถ้าเราอยากให้มันสวยก็สามารถทำมาติดใหม่ได้นะคะทุกคน เราก็จะมาออมนี่นะคะทุกคนกระปุกออมสินของเรานะคะจะเป็นกระดาษลังนะคะที่เราทำเองนะคะทุกคน นี่เลยมันก็จะเป็นรหัสผ่านนะคะทุกคน มี4รหัสนะคะทุกคนเราก็จะไม่บอกนะคะทุกคน เราก็จะมาหมุนรหัสได้นะคะนี่ แล้วก็เราจะถอดได้นะคะก็ เรารีวิวไปแล้วนะคะทุกคนในคลิปที่แล้วนะคะ นี่นะคะทุกคนเราหมุนรหัสให้ดูก่อนนะคะ นี่เราหมุนรหัสเสร็จแล้วเราก็จะมาถอดออกนะคะปึ๊บ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราจะ เอาเงินออกมาก่อนนะคะที่เราหยอดไปตั้งนานแล้วนะคะตรงนี้ เราก็จะเอามา หยอดให้ทุกคนดูนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาออมแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะออมอยู่ที่18 บาทนะคะทุกคนเหรียญทั้งหมดเลยนะคะก็จะหยอดลงไปเลยนะคะ มีเหรียญ5นะคะอยู่3เหรียญนะคะ แล้วก็เหรียญบาทอีก3เหรียญนะคะทุกคนหยอดลงไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะมา ติ๊ก ที่เราเขียนไว้เลยนะคะ ติ๊กเลข1นะคะ แบบนี้นะคะ3เลขนะคะแล้วก็เลข5อีก3นะคะ นี่เลย เราออมไปแล้ว18 บาทนะคะนี่เลข1แล้วก็นี่ก็เลขคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้โอก็ออมเงินใส่ กระปุกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้โอทำคลิปต่อๆไปนะคะ